โอ้โห
อ่ะกราบสวัสดีคุณปอก่อน
สวัสดี
สวัสดี
นะครับ
ค่ะ
ครับ
ผมสวัสดีคุณผู้ชมนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะ
ครับ นี่เพื่อนรักสัตว์เอ้ยนะครับวันนี้มาบุกถึง
สวัสดีค่ะ
True Love at Neverland บอกเลยนะครับว่าเป็นสถานที่ที่คุณได้เห็นสุนัขที่ดีที่สุดในโลกในที่เดียว
ครับ ผมต้องบอกนะเราทำงานมาเกือบสามปีสี่ปีนะ
โอ้โห
ยังไม่เคยเห็นสถานที่แบบนี้แล้วน้องหมาแบบนี้ตัวใหญ่
เขาไม่ให้คนอย่างเราเข้าไงที่เนี่ยเขาไม่ให้คนอย่างเราเข้า
เออว่ะ
ไม่ใช่
เขาไม่เชิญ
เขาเขาเช็ควีซ่าก่อนว่าเป็นนักท่องเที่ยวแบบเพราะท่านสังเกตดูเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติล้วนๆ
ระบบมันเป็นยังไงอะพี่ก่อนจะเข้ามาต้องทำอะไรบ้าง
เป็นยังไงพี่ปอ
เข้ามาก็ลงทะเบียน
อ่า
ลงทะเบียนก่อน
ซื้อตั๋ว
อ่า
ซื้อตั๋ว
แค่นั้น
แค่นั้นเลย
แค่นั้น
แค่ค่ะ
แต่เห็นเข้ามาส่วนใหญ่จะเป็นแบบต่างชาตินะ
อ่า
จริงๆ ตั้งแต่เราเปิดมาตั้งแต่ปีแรกอะเราไม่เคยไม่เคยโฆษณาด้วยตัวของเราเองเลยลูกค้าที่มาก็คือเอาไปลงในโซเชียลมีเดียกันเองเพราะฉะนั้นมันกระจายไปทางไหนเราเราไม่รู้
ครับ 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 คือดังเพราะว่าปากต่อปาก
ใช่ค่ะอย่างเดียวจนกระทั่งปีนี้ปีที่เก้าแล้ว ก็ยังไม่เคยได้โฆษณา
เก้าปีแล้วอ่ะ
ไม่เคยเชิญ
เก้าปีแล้ว
อยู่มาก่อนรายการเราอีกอ่ะเรายังไม่เปิดช่องเลยเก้าปีที่แล้วอ่ะ
เราด้วย เออเออ
ยังไม่มีอะไรเลย
โอ้แต่
ไอเดียตอนเริ่มแรกเมื่อเก้าปีที่แล้วเราอยากจะได้อะไร
หู เออ
คือเริ่มเริ่มแรกอ่ะเราเราเลี้ยงมาแล้วเราเป็น
ไอเดียยังไงฮะพี่ ครับ
breeder มาประมาณสักสิบเอ็ดปีพี่เลี้ยงมาในยี่สิบปีละ
ครับ
ค่ะก็เริ่มจากการเป็น breeder ก่อน
breeder อะไร
breeder ไซบีเรียนฮัสกี้ก็คิดว่าเอ๊ะเราเปิดเป็นร้านอาหารเล็กๆให้คนเนี่ยเข้ามานั่งทานไปดูไป
อืม
อ่า
แล้วก็ได้ลงมาสัมผัสเพราะว่าคนไทยเนี่ยอยากจะเลี้ยงไซบีเรียนกันเยอะเลี้ยงโดยที่ไม่มีความรู้เนี่ยมันไม่ได้เพราะ
อืม อืม
ไม่ได้
ว่าไซบีเรียนมันเป็นหมาที่ต้อง need special care
ซึ่งซึ่งเขาเขาจะมีปัญหาของเขาถ้าอยู่ในนี้แล้วถูกละเลยถูกไหม
เราก็เลยคิดว่า ถูกต้องแต่ส่วนใหญ่คนเห็นแล้วบอกว่าทำไมมันสวยสง่าอย่างนี้ไปเห็นตาม
อ่า
ครับ
งานประกวดแต่ไม่รู้ว่าเบื้องหลังความงามมันคืออะไร
อืม อ๋
มันมัน
ยากนะ
อ
มันเป็นงานหนักใช่ค่ะ
เห็นบอกว่ามันเป็นคิวตารางของเขาด้วยนะหมายความว่ารีบคุยรี่มีเวลาครึ่งชั่วโมงตารางฉันคือกฎเหล็กที่นี่
อืม
ใช่
เดี๋ยวหมาฉันไปเสร็จแล้วก็เซตอื่นจะมาและจะไม่ได้ไซบีเรียนฮัสกี้แล้วนะใช่ไหม
อ๋อ ครับ
คือคือไม่ใช่หมาเนี่ยมันลงตามเวลาเพราะว่า
ครับ
ครับ
ถ้าเกิดเราไม่ discipline เขา
ครับ
เขาก็เละ แล้วเขาก็จะเห่าหอนกันหนวกหูเพื่อนบ้าน
ครับ
เขารู้เวลาใช่ไหม
อืม
เขารู้เวลา
เขารู้ว่าเขาจะได้ลงกี่โมงเราถึงต้องมาที่นี่กี่โมง
ใช่ แล้วต้องกลับเข้าไปกี่โมง
ธรรมดานี่นี่ซอยอารีนะฮะคือไม่เคยเห็นสถานที่แบบนี้อยู่ในซอยแบบนี้
ใช่ ใช่
อย่างที่พี่บอกว่าเพื่อนบ้านไม่เคยมีปัญหาเลยทำยังไงธรรมดาต้องมีเสียงบ้างแหละ
มันมันมีค่ะแต่ว่าหมาพวกนี้เขาจะถูกฝึกระเบียบวินัยเขาจะเห่าเป็นเวลาแล้วก็เราพยายามควบคุมให้อยู่ในเวลาที่สั้นอย่างสมมติว่าโฮกขึ้นมาตอนบ่ายสองโมงที่เขาจะวิ่งกลับเข้ากรงกันเนี่ย
มัน ครับ
เราจะ control ให้อยู่ภายในหนึ่งนาทีเท่านั้นแล้วก็อย่างเช้ามาเนี่ยจะตั้งนาฬิกาปลุก หกโมงสิบแปดนาทีนาฬิกาปลุกจะดังที่ห้องหมาอ่ะเขาก็จะโฮกขึ้นมาเพราะเขาจะกินร้องดังๆพร้อมๆมันขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็จะ control ให้อยู่ในครึ่งนาทีสามสิบวิเท่านั้น
ต้องหยุดเห่า
ต้องหยุดเพราะว่าอะไรแจกข้าวเสร็จต้องเสร็จไม่เสร็จไม่ได้
อ่าเพราะฉะนั้นพนักงานืที่อยู่ที่นี่แปดคนนั้นทำไมไม่ใส่ลายพรางไปเลยล่ะฮะ
อ ม ไม่
แล้วมีรถถังวิ่งอ่ะทำไมไม่ทำขนาดนั้นล่ะ
คุณ ไม่ต้องขนาดนั้น
เออเหมือนเหมือนเหมือนทหารเหมือน
เหมือน
บ้าเหรอฝึกฝนกันได้เขาบอกว่าต้องฝึกทั้งคนทั้งน้องหมา
ทหารเหมือน
อ่า
น้องใหม่มานะฮะ
อันนี้ก็เพิ่งเพิ่งจะอาบน้ำหรือเช็ดตัวเสร็จเนี่ยคนเนี้ย
โอ้ยดูสิมัน
คนนี้มาจากรัสเซีย
คือเขา
ตัวนี้มาจากรัสเซีย
รัสเซีย
เขา
หุยสวยมากเลยอ่ะ
ส่วนใหญ่เรา import เข้ามาหมด
อย่างกับหมาป่า
อืม
คุณวิลลี่
ใช่เหรอคุณอุ๊ย
น้องหมาแต่ละแต่ละแต่ละตัวของพี่มันดูมันสู้คนมากอะเอาตรงนะวิ่งปุ๊บมาหาเราแล้วมัน
มันเขา
บางบางตัวก็ไม่ค่อยเออบางตัวบางตัวเป็นบางตัวเท่านั้นเองแต่ส่วนใหญ่เขานิสัยเขาจะ
ไม่ค่อยใช่ไหม friendly
friendly ใช่
อืมนะฮะ
เออ
ไอ้นี่ก็สวย
อันนี้เป็นอาคิตะ
โอ้โหเรารู้สึกเลยหน้าเขาเป็นญี่ปุ่นเอาตรงๆนะหน้าตาเขาแบบ
ตาเขาจะแบบชี้ๆ ตัวตัวตัวนั้นยิ่งหน้าเหมือนญี่ปุ่นใหญ่
โอ้โหหน้าญี่ปุ่นเดินเข้ามารู้เลยว่าหมาญี่ปุ่นแน่นอนน้องหมาญี่ปุ่นแน่นอนนี่
โอเคลูกโอเค
อุ้ยโอ้ยโอ้โหขน
ที่คิดจะซื้อก็คือคิดจะเลี้ยงก็คือนี่ฮาชิอ่ะหนังเรื่องฮาชิอ่ะที่ริชาร์ดเกียร์แสดงอ่ะ
อ่า
อ่า
โอ้โหชอบมากเลยแล้วก็เลยต้องซื้อหาซื้อพันธุ์นี้
ก็มันอะไปรออยู่ที่สถานีรถไฟใช่ไหมไอเนี่ย
อ่าใช
อ่า
แล้วแบบว่ารอ่เจ้าของกลับมาแล้วเจ้าของไม่กลับมารอทุกวัน
ใช่ก็เขาตายอ่ะดูแล้วร้องไห้อื
จนตายอ่ะไม่สนอ่ะ
เออเท่าที่เห็นนี่พี่ชอบหมาใหญ่ใช่ไหม
ม พี่ชอบหมาใหญ่ใช่
ทำไม
มันไม่รู้นะเออมันไม่รู้อะชอบอะมัน
มันเต็มไม้เต็มมือ ไม่แบบ
มะโชอะอย่างโมโม่อะนั่นคือหมาเล็กตัวเดียวที่อนุโลมเพราะว่า
อืม
เป็นเหมือนไจแอนท์ชิสุ
อ๋อ
อ่ามันดูใหญ่
มันดูใหญ่
อ่าแล้วเขาแบบข้างในอ่ะเขา think big ตลอดเขานึกว่าเขาเป็นจ่าฝูงนั่นน่ะ
ใช่ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นไอ้ยิ่งผมมีเคยมีปอมอ่ะเขาคิดว่าเขาเป็นจ่าฝูงเลยเขาสู้ใครไม่
อืม เขาเขานึกว่าเขาเป็นจ่าจ่าฝูง อืม
ตัวเท่าไหร่นะ
ได้ด้วย
อืม
ตัวนั้น
<laughs> เขาเป็นจ่าฝูง
เออ
จ่าเฉยเถอะมัน
ตาเฉยจ่าฝูงไม่น่าจะได้แต่
อืม อืม
เอ๊ะแล้ว
หมาเล็กจะเป็นอย่างนั้น
อืม
ไซบีเรียนที่นี่เอ่อธรรมดาเขาจะชอบกัดของนู่นให้พี่อะไรอย่างเงี้ยมันชอบทำลายของที่นี่ไหมฮะ
ก็นี่เรากันไว้หมดไงต้องรู้นิสัยเขาว่าเขาจะอะไรย
อืม
ังไง
อืม
สมมุติว่าเขาจะทำลายข้าวของ
ครับ
เราก็อย่าให้เขาทำลาย
อ่า
ถ้าเราเอาเลี้ยงไว้ในบ้านเราเขาก็จะทำลาย แต่ถ้าเรามีที่ให้เขา
อ๋อ เป็นที่ของเขา
อยู่ในกรงแล้วเขาชอบอยู่ในกรงถ้าไม่ถึงเวลาที่ปล่อยลงนะเปิดประตูกรงเรียกมาไม่ออก
อืม
อ่าไม่ออก
<laughs> อันนี้เพิ่งรู้
จริง
อันนี้ไม่เคยรู้เลยนะธรรมดาเราก็เคยเห็นแบบว่าเอ้ยโถเลี้ยงในกรงก็ไม่ให้อิสระเขาเขาจะเครียดหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่
อืม ไม่ มันเหมือนเราอยู่ในห้องส่วนตัวเราอะ
ครับ
ใครอย่ามายุ่งอ่า
อืม
เพราะฉะนั้นที่เนี่ยใครๆก็เวลคัม กี่โมงถึงกี่โมงที่เปิดเนี่ย
ได้หมด อ่าเราจะมีสองรอบด้วยกันนะคะเราแบ่งเป็นสอง
ครับ
session รอบแรกก็คือจะเป็นเที่ยงถึงบ่ายสามโมงนะคะเวลาเล่นคือบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงรอบที่สองก็คือบ่ายสามถึงหกโมงเย็นเวลาเล่นก็คือสี่โมงถึงห้าโมงเย็นมันจะเป็น
เวลาเล่นนี่เราพูดถึงว่ามี involvement เข้ามาในนี้เหรออ่า
ใช่ลูกค้าจะลงมานี้หมดเลยเนี่ยที่นั่งกันอยู่เนี่ยก็คือรอบ่ายโมงเดี๋ยวลงมาปุ๊บน้องหมาจะลงเต็มหมดเลย
อืม
พลาดไม่ได้
เข้ามาในนี้ทำอะไรได้บ้าง
ถ่ายรูป สัมผัสแล้วก็ในนั้นในในคอกนั้นจะเป็นกิจกรรมกระโดดเกาะคอ
อ่า
น้องหมาเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองอย่าพลาดอันนี้
ครับเขาจะเกาะผมได้นะฮะมันผมสูงขนาดนี้
น่ารักมาก ลองต้องลอง
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมาเล่นด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าเป็นยังไงพี่ปอครับพวกผมสองคนเนี่ยหิวอยากกินน่ะแต่ว่าไม่ได้เอากระเป๋าตังมาตังไม่มี
อืม งั้นก็ต้องทำงาน
ทำงาน
ทำ
แลกเงิน
ทำอะไร
ทำงานแลกอาหารกลางวันไว้หอย
อ่ะ
ที่นี่สะอาดเราอย่างนั้นเราต้องไปทำความสะอาดเรามาถึงจุดจุดนี้แล้วใช่ไหม
มันสะอาดอยู่แล้ว มันมาถึงจุดจุดนี้แล้วทำความสะอาด
ทำมาทำงานแลกข้าวคุณวิลลี่นะครับได้เลยฮะ
โอเคไป มาหอยเพื่อกับข้งกับข้าววันนี้พี่ปอบอกว่าให้เราอะทำความสะอาดห้องอาหารตรงนี้
ที่นี่เขาสะอาดมากๆนะเว้ย
เออแล้วเราก็แบบต้องทำโอ้โหแต่ใครกินไว้เลอะเทะไปหมดเลยเนี่ย
ไหวนะ ผมว่าผมว่าไม่ได้ไม่ได้ทำหรอกเขาเคี้ยวแล้วคายไว้แล้วเราจะทำความสะอาดมันยังไงอะ
นี่คือ ไม่น่าเชื่อเลยนะนี่ อ้าวเดี๋ยวนะ เฮ้ยเขาใช้แบรนด์ดี
แบรนด์อะไร
Hoover นะเว้ย Hoover เนี่ยหลายหลายหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนะแต่แบรนด์เนี้ยบอกให้เลยนะว่า
อืม
<laughs> เป็นแบรนด์ดังในสหรัฐอเมริกา
เหรอ
อยู่คู่ประเทศเข้ามากว่าร้อยปีแล้ว และนี่คือตัวใหม่ล่าสุดเลย
โอ้ร้อยปีเลยเหรอ
Hoover Jet นี่เขาบอกว่ามีความทนทานมากๆใช้กันส่งต่อพ่อส่งให้ลูกลูกครอบครัวย้ายออกยังใช้
อืม อืมอืม
Hoover อยู่เลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วมีเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเครื่องดูดฝุ่นที่ดังมากของเขานะ
ครับ อืม
เครื่องซักผ้า
อืม
เครื่องล้างจานตู้เย็นเขามีหมดทุกอย่างเลย
อืม อืม มีเครื่องตัดหญ้าไหม
มี เสียงสั่นนี่คือหนักอะหนักหนักนั่งทำไมเนี่ย
หนักใช่ไหมโอเค เอ้ยเฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เออ นี่ตัวใหม่ล่าสุดของเขานะใช้งานง่ายนะเหยียบอย่างนี้ปุ๊บแล้วดึงสามารถทำได้เลยแต่คุณเห็นไหมทำไมมันเปียกๆเอ้ามันเป็นเครื่องดูดฝุ่นแบบใหม่ที่มันทั้งเปียกและแห้งในเวลาเดียวกัน
อ่ะ เหรอ เออทำไมอ่ะ สองระบบเปียกก็
สองระบบง่าย
ได้แห้งก็ได้
แล้วใช้คอนเซปต์มาเหมือนกับไอ้นี่เลยอ่าเครื่องมือช่างที่สหรัฐอเมริกาเวลาแบตมันใช้ร่วมกันหมดได้คุณเห็นเครื่องเล็กนี่ไหมนี่คือ
อะไร
Hoover Spotless Go
อืม
คุณเห็นแบบนี้ไหมกดตรงนี้ปุ๊บแล้วดึงออกมา
เออ
มันคืออันเดียวกันกับอันนี้
เฮ้ย
เหมือนกันเป๊ะ
ถ้าถ้าเป็นหัวนี่
อินจันอินจัน
เป็นแปดเลยเหรอมันใช้ได้ทั้งสองอันเลยเหรอ
ใช่นะแล้ววิธีการใช้ง่ายๆเนี่ยสมมติสปาเกตตี้มาอย่างเงี้ยเราได้ข้าวแน่นอนแล้ววันนี้
ครับ นี่ เออ อืมอืมอืม
นะเปิดเครื่องปุ๊บ
โห
นะ
ทำไมมันโหหลุดแรงมากเลยเนี่ย
แล้วตรงนี้ตรงนี้บีบน้ำออก
ไหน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 ตรงนิ้วนิ้วเนี่ยนะ
นี่นี่ นี่นี่
อ๋อนี่ฉีดน้ำออกเพื่อให้มันอ่าเปียกแล้ว
อ่า นี่ สมมติเห็นไหมเห็นไหม
เออเฮ้ย
ปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดขึ้น
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่มันก็เหมือนถูบ้านไปด้วยเลยดิ
ถูบ้านไปด้วยเลยครับแล้วน้ำเนี่ยนะครับมันก็จะดูดขึ้นไปทั้งหมดนี่เราพยายามจะเอาน้ำให้หมด
เออ สะดวกเลยคือความรุนแรงมันขนาดไหนผมขอทดสอบได้ไหมนี่ใครวางไว้วะไหนลองดูดิ
พิสูจน์ด้วยขนของไซบีเรียนฮัสกี้
นี่สมมุติว่าเป็นขนน้องหมา
อ่ะ
ลงไปมันจะดูบุ๊บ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 
ได้เลย
ขนาดไหนโอ้โหมันเป็นผงผงขนาดนี้นะ
ไฮ
อ่า หายบึ๊บ บึ๊บ บึ๊บนี่ บุ๊บ
โอ้โห
โอ้โหนะฮะ คุณเละไม่ต้อง
ในนี้มีอะไรบ้างเห็นไหมเนี่ยดึงออกมาปุ๊บเนี่ยนะครับเราจะได้เห็นเลย
เนี่ย อ๋อมันแยกมันแยกเลยนะเนี่ย
นะฮะคุณจะเห็นเลยนะครับว่าสปาเกตต้งสปาเกตตี้ออกมาและแน่นอนครับขนสุนัขที่ตะกี้ดูดไปนะฮะถือว่าดีมากๆนะอันนี้ใช้งานง่ายคราวนี้พอหลังจากทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยผมต้องบอกว่ามันทนทานแล้วเขารับประกันด้วยนะ
อ๋อเขาแยกด้วยนะ อ่า ครับ อืม
การันตีรับประกันถึงสองปีด้วยกันทั้งตัวเครื่องและแบตด้วยเพราะแบตเนี่ยนะครับสมมติคุณใช้
ครับ อืม
Hoover ทีเดียวนะ
ครับ
คุณสามารถเอาแบตนี้ไปชาร์จแล้วก็ใช้ได้ทุกแบบไม่ว่าจะเป็นอันนี้หรือจะเป็นอันนี้แบตเนี่ยเขาเรียกว่า
ผมพูดไป
One Power นั่นเองนะครับที่สามารถใช้ร่วมกันได้กับผลิตภัณฑ์ของ Hoover ทั้งหมดเลย คุณหอยทำอะไรอ่ะ เฮ้ยดูดิครับเขาเอา boombox มาด้วยฮะตอนนี้เขาจะไปเที่ยวชายหาดไม่น่าเชื่อเอาวิทยุมาด้วย
ไม่ใช่
นี่อะไรเนี่ย
อันนี้คือ Hoover Fogger Black อ่าคือกบดำ
Hoover Fogger Black
เออ
แปลว่าอะไรนะ
กบดำเออ
Fogger คือกบดำ
เออเออ
แล้วก็มี Hoover Fogger Red เป็นกบแดง
ไม่มี
ไม่มี Fogger แปลว่าเขาเรียกว่าละอองน้ำหมอกนั่นเอง
หมอก อ๋ออันนี้ก็ของ
อันนี้
Hoover เหมือนกันเป็นแบบว่าเครื่องพ่นนะฮะเป็น
อันนี้อะไรคุณคุณคุณใส่สายไว้ทำไมเนี่ย
ไฟฟ้าสถิตฮะ
อ๋อหมายความว่าเค่รื่องนี้
นี ใช้ระบบไฟฟ้าสถิตครับ
โอ้ไหนลองลองดูซิว่าทำได้ไหมกดยังไงนะ
อ่า กดยังไงนะคุณคุณวิลลี่ฮะคุณวิลลี่
แบต One Power โดนดึงออกอะ
คุณวิล คุณวิลลี่ฮะ
ตายแล้วเสียเลยอะ
คุณวิลลี่
อะไร
ใส่แบตลงไป
เนี่ยใส่แบตลงไป
นี่ปั๊บง่ายมากนี่ต้องบอกเลยนะฮะว่าพอทำความสะอาดเสร็จแล้วอยากจะพ่นฆ่าเชื้อ
ปึ๊บเสร็จอ่า เฮ้ยที่นี่ควรจะเพราะว่าคนเข้าออกเยอะไง
ไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องอะไรแล้วแต่ในอาคารร้านอาหารนี่ฉีดได้พอปุ๊บเสร็จแล้วเนี่ยนี่นี่เป็นละออง
อ่า ครับ
เลยดูดฝุ่นแล้ว
อุ้ยเป็นละอองที่เรียกได้ว่า นี่คือเราใส่แอลกอฮอล์เข้าไปในนี้เหรอ
ใช่
หรือน้ำยาฆ่าเชื้อกลิ่นอะไรก็ได้
ใช่เราอยากได้กลิ่นไหนก็ใส่ลงไป
เราใส่ข้างหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินสเปรย์ไปเรื่อยเลยเพื่อจะได้ฆ่าเชื้อในห้องนี้
ถูกต้องครับและผมบอกเลยนะครับใช้งานได้ยาวนานถึงแปดชั่วโมง
คุณติดไปด้วยเพราะว่าเราได้ข้าวจานหนึ่งแล้วกับการทำความสะอาดและใช้
ครับ
Hoover Jet ตรงนี้ในในส่วนของอาหารตรงนี้นะแต่ว่าคุณพกอันนี้ไป
ครับ อืม
และผมจะเอาอันนี้ Hoover Spotless Go
อืม
เครื่องทำความสะอาดเฉพาะจุดนะครับเหมาะกับการทำความสะอาดคราบสกปรกฝังลึกบนพื้นพรมเบาะรถหรือโซฟาน้ำหนักเบาไร้สายใช้งานง่าย
ไม่มีสายจริงๆเหรอเนี่ย
เพราะว่ามันยังไงฮะ
อืม
อย่างที่ผมบอกไว้ One Power
มีแบต ใช้ได้หมดเลยเหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันหมดเลยเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องมานั่งหาอะไรแล้วนะครับอันนี้คุณยกขึ้นมาปุ๊บดึงออกมาแบบนี้แล้วก็เปิดใช้เหมือนกันเป๊ะหมดทุกอย่างเลยเปิดออนปุ๊บเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ อืม
แล้วถูถูถู
เฮ้ย โอ้โห
ขัด ขัดนี่ไม่ได้ทาครีมเลยใช่ไหมเนี่ย ขาวใช่ไหม
แห้งเชียวเดี๋ยวไปทำให้รถกับรถพี่เขาแล้วกันนะ
ถูกถูก
ครับ
ถ้าทำรถเขา
อืม
ซึ่งขนไซบีเรียนฮัสกี้เราจะได้ข้าวอีกจานหนึ่ง
เอาไป
เรากินสองจาน
ไป
โอเคไหมไปไปคุณเอานี่ไปสเปรย์ด้วยนะ
ได้ครับ
ฆ่าเชื้อเราไม่รู้ว่ามีเชื้อโรคอะไรบ้างเพื่อ
ได้คุณไปเดี๋ยวผมพอคุณไปปั๊บเดี๋ยวผมพ่นสักนิดนึง
ไซบีเรียนสะอาด
อ่า ง่ายนะสะอาดเลย จะบ้าเหรอ
เดี๋ยวหอยหอยจะไปไหนเนี่ยเราจะกินข้าวหรืออะไรไม่ใช่เหรอเราถ่ายเสร็จแล้วจะกลับบ้านเปล่า
เออ กลับบ้านนอน
โอเคปะกลับบ้านดีกว่าปะ
ไม่ใช่สิ
อะไรอ่ะ
สิ่งที่คุณต้องทำเนี่ย
อะไรอ่ะ
ตอนนี้มันจะบ่ายโมงแล้ว
อย่าบอกนะว่าเขาจะปล่อยหมาน่ะ
ใช่
เฮ้ยนี่คือเวลาที่อยากจะเห็นสุนัขทุกตัวรวมตัวกันอยู่ในที่เดียวกัน อ่ะไปเถอะเร็ว
ละ ละละครคุณยังติดหัวอยู่เลยไป
ไป
นะคะ
คือพร้อมแสดง
พร้อมแสดงมากเลยครับผม
โอเคนะคะ
พร้อมอุ้ย
น้องๆเอ้
English
ย
Hi oh English จะไปไหน้
อุ ย
จะไปไหน Where going
อ่านมากๆเลย
Where are you going
อุ้ย sorry โอ้ยเอ้ยเอาเว้ยเฮ้ย เอ้ยเอ้ยมาเลย
โอ้ยเขาคงคิดว่าหมาเล็กนะ อยู่แป๊บหนึ่งนะคะได้ค่ะ
โอเค
เอาเนี้ย
โอเค โอ้น่ารักมาก โอ้โหบอกได้เลยมาที่นี่แล้วมีความสุข
โหแต่คิดภาพประทับใจเหมือนไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์พร้อมกับยูนิเวอร์แซลผมโกรธตอนที่เขามาขึ้นแขนผมก่อนแล้วค่อยๆอ้อมไปแขนคนเพราะผมอยู่นานมาก
โอ้
แขนสั่นนะ
แต่สนุกเออแต่ได้
ครับขอบคุณสำหรับอาหารด้วยนะฮะขอบคุณ
โอ้ขอบคุณ
ยินดี
ด้วย
มากคือ
ค่ะยินดีค่ะ
ทำงานแลกอาหารเป็นครั้งแรก
คุ้มคุ้มกับการที่แบบว่าทำความสะอาดบ้านให้นะฮะอาหารอร่อยมากๆนะอย่าลืมนะครับถ้าอยากจะได้ความประทับใจแบบเรา
ยินดีค่ะ ยินดีค่ะ ค่ะ
อ่า
แวะมาได้เลยนะครับที่ True Love at Neverland
ครับ
ไป search กันเองว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับก็ลากันไปก่อนอย่าลืมกด subscribe และ notification นะครับขอบคุณคุณปออีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
นะครับ
ค่ะยินดี
ครับ
อ่ะสวัสดีครับผู้ชมครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ